ของไฟสักงามครับพี่น้อง ฝนก็ตกครับนี่ ตกไปแล้วหยุดไปแล้วครับ ของไฟงามๆเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีตอนบ่ายครับวันนี้เนาะ
สวัสดีตอนบ่าย มาฝนตก
ฝนตกเลยครับ กำลังมาถึงป่าครับฝนตก
มามันนึงแดดเนาะ
อืม
งานของมาหอยป่าป่าโหโหโหลงมา อ่ะลุยกันต่อตอนบ่ายเนาะจ้ะพิกัดอำเภอแม่ออนเชียงใหม่ที่เก่าจ้า
ครับ ไปวันนี้เบาสายสาวแนทจะป้าลุยตอนบ่ายแหมครับ นี่จะหมานเฮ็ดโงกกอนนะครับไปลุยกันเลยครับ
เก็บมาก ไปจ้า
สอง ตูมครับ สาวแนทสาวแนท ผมไม่กระมีเนอะ สาวแนทอยู่บนครับ ทางมันชันมันหมื่นเลยเนาะฝนตกครับ นี่ครับ
ยังคงความหมานละโงกอยู่จ้า
หลังฝนตกครับ
มาเฮามาปลาเฮ็ดเผิงกับปลา
เห็ดละโงกเนาะ
เฮ็ดละโงกมาจากตอนบ่ายเสาร์เฮาไปแต่ปลา เขาก็ได้ทุกอย่างคือกันนั่นแหละเนาะมันออกโคบล่ะ
นี่ปลาสารพัดเห็ดครับที่เขาเคยมาเนาะ
ออกทั่ว
เห็ดกอแดงก็มี อ้าวสองตุ้มใหญ่ๆ ได้น้ำฝนเนาะ ดอกเลยงามครับ
งามอยู่แล้ว
ที่สอง
แนมลงมาใกล้ๆเห็นเดี๋ยวเห็นดอกนี่
บ้างเนาะ
มันกำลังออกใหม่เหมือนกัน
ไปรุ่นกันต่อครับ โอ้ จับเบาะจากไงเนี่ยพี่น้องเนาะ ยังคือครับ นี่ไข่น้อยครับนี่ ไข่น้อย
อุ้ยหัก หักเอาเลย ถุงเท้าเพิ่นสวยๆอ่ะ
เจอไข่ไข่เดียวครับ
เฮ็ดยังออกออกดอกเดียว
อืม ตูมใหญ่ๆครับ อลังการเนาะพี่น้อง ครับ นี่โจโลครับนี่ เหมาะขนาดเนอะพี่น้อง เห็ดผึ้งเหลืองครับ เรากำลังงามๆนะ ตะกร้าอยู่ข้างบนเนี่ยครับ ใส่ตะกร้าสารเนี่ยครับ เอา
แล้วงูก็ออก เฮ็ดนี่ก็ออกไกลกัน อันนี้ผึ่งเหลืองคือออกบ่เศร้าจังเทื่อนี่เนาะ
ออกเรื่อยๆเนาะ
มันคือบ่ไหวนะเพิ่น
ฝนตกนะครับเนาะ
บ้านหลายคักขนาดตัวนี้
ตอนนี้
นี่ดอกนี้บ่ได้แล้วเนี่ย
นี่ถ่ายคลิปแบบเต็มที่ครับเนาะ ฝนตก เดี๋ยวเราใช้ได้เก็บคนเดียวของ สายเน็ตได้ลงไปนะมัน
ฝนตกมันลื่น
ทางมันลื่นมันชัน เห็ดผึ้งแดงครับ
แดงขาลายนั่นนี่เนาะ
อืม
ทำไมมันช้ำก่อน
โอ้ ฝนตกใส่มันเนาะเสียดายแต่ว่าเขามายังหัน
เลือกเอาดอกที่ได้
อืม
ลำแล้วเนาะเฮ็ดนั่นนี่นะ แซ่บๆอร่อยจ้ะแกงแซ่บ แต่เสียดายเขา คุณนะเขาทิ้งหมดเลย
อืม ข้าก็ห้องเขาลึงเขาลึงเขาลั่ง
จะได้เมื่อละจ้ะ
<laughs> สะลงไปแล้วนะสะลงไปแล้ว
ฝนไหลแล้ว ฝนก็ไหล <laughs> เอ้ย ตกบ่หูยุดหูเศร้าจ้ะเถื่อมีแต่น้ำเท่านั้น
ออกข้างทางครับนี่ จะเดินออกไปก่อนละเดี๋ยวจะขึ้นไปเห็นป่าเนาะ
ออกไปบายอยู่ไกลบ้านเนาะ
ใกล้บ้านมาใช้
ไปไกลบ้านเบาไส้เพิ่นจะขึ้นไปหายานะมื้อนี้ ขาเน่า เห็ดผึ้งเขาใหญ่จังนี้เห็ดผึ้งขาเน่า ไปสองดอก ดอกจิ๋วเพิ่นกำลังมีอยู่
อืม
เถาทิ้งก็มีออกใหม่ก็มี แดงขาลาย ตัดยิ้มมันออกมาจากลูก จะได้ล้างง่ายๆ
ไข่อย่างดอกน้อยได้น้อยว่ะ
ดอกจิ๋ว
อืม ออกต้นต้น
ออกโตนๆดอกเดียว
ดอกใหญ่ๆครับ
สวยงามมาก ได้อยู่จ้ะนี่
ได้อยู่เนาะ เห็ดผึ้งแดง ผึ้งแดงได้ อืม
ขาเน่าหนึ่งดอก
อืม อืม
ผึ้งเหลืองสองดอก ผึ้งไข่จะนี่งามงามเลยว่าเป็นล่า
อืม
ดอกขาว ดอกขาวแปลว่าหวาน
โอ้สีกำลังงามๆเนาะ
สวยๆ ดีบ่ขึ้นล่าจ้าดอก
เจอนกยูงครับ
อันนี้มันหนวมน้ำผลนะจ๊ะเนี่ย
อืม
มันดอกนี่แข็ง อันเขาพอไหวแล้วจ้ะกำลังแต่เพิ่งออกเนาะ
อืม
ดอกตุ้มหน่อยก็มี
<laughs>
ปลาทางผุนเพิ่นไหวหมดแล้วเพิ่นบ้านเท่าที่มา เอาดอก
ถ้านี่เจอเป็นฝูงเลยเนาะ
โอ๊ย ขากรอบ
อืม
ดอกแบบสวยๆเลย ดอกมันหน่อยเนาะ
อืม
ที่เขาเก็บชุดแรกมันอาจจะขาอ้วนๆอ่ะมันออกหน่อย ขาก็ใหญ่เนาะเพราะเพิ่นออกหลายกับจอย ดอกซ้ำนี่แซ่บดิจ้ะเนี่ยหน่อย สองตัวหน่อยๆ
ผึ้งไข่ครับ
เอา เราคำเมื่อหอดปลาผีกระเต็มตายแต่ออกมาไปผุน ไปปลาเฮ็ดละโง่เฮ็ดอะไรฝนมันไหลเนาะจ้ะมันหาบ่ได้ฟ้าห้องแห้ง ก็เลยพากันเปลี่ยนขึ้นมาหาไกลๆบ้าน เปลี่ยนไม้
คะแนนนี่อีกดอกนึง
เอา <laughs> นึกว่าจะหมดละ ไม่เห็นเห็ด ตอนนี้ขึ้นลาแล้วจ้ะ เอ้า นกยูงหลงกลุ่ม มาอยู่ใกล้มุงแท้
ละโงก
<laughs> เก็บไปเก็บมาเขาจงละโงกให้ดอกนึง <laughs> ละโงกต้น ปอกมันบ่ดีแล้วเด้อจ้ะบ่ต้องเอาไปดอก เนี่ย
อืม
บ่งามจักหน่อยนะ ต้องกิน โอ้ย ผึ่งเหลืองจะได้หลงมูเอาดอกเดียว ดอกเดียวก็สวยได้ อร่อยเหมือนกัน อืมแข็งอยู่จ้ะ เฮ็ดผึ่งเขาขาใหญ่
<laughs> แม่งเจาะ
อู้ ในหมู่มันล่ะจ้ะนี่ สองดอกปลานี่นะ นกยุงหลงฟูงอีกดอก
ต่อด้วยผึ้งไข่
ผึ่งไข่ปานอู้ยดอกไหม ขาวงาม นี่ยังไม่แก่จ้ะทองยังใสอยู่ กำลังบานเหมือนนี้นะเนาะ
อืม
หวาน หอมอร่อย สรรพคุณ <laughs>
เจอ ผึ้งไข่แล้วครับ
นี่แต่บ่มีห้อยเขาเก็บไปคือสิหลายเนาะ
อืม
ถ้าแต่ไปเฮ็ดละโงกกันจะเฮ็ดผึ่งก็ ออกไรนะก่อนเก็บบ่ทัน
หวานหอมอร่อย
<laughs>
สานะรับประกันความอร่อย
บ่ขมเนาะ
<laughs> อืม
เอาเลือกดอกมันอัน ปีนี้สาวแนนหูแล้วจ้า ไอ้ที่เป็นลาบ่ต้องเอาไปกิน มันจะขม
เอาสรุปผลงานครับ
สรุปผลงานของเฮา
ช่วงบ่ายนะครับเนาะ
ช่วงบ่ายจ้ะฝนไหลบ่เป็นทา ตกตกหยุดหยุดแต่มันตกแห้งนะจ๊ะเนาะ
อืม
โอ้ยลบกันอยู่ป่าวันนี้เอาเขาเขาฝ่าห้องเลยเผาออกมากันจ้ะ ก็ได้มาเก็บเห็ดผึ่งป่าไกลๆบ้านเนาะตอนนี้ก็จะเข้าบ้านกันล่ะ
อืม
เห็ดผึ่งไกลบ้านก็ออกดีคัก <laughs> ไม่หอดเวลามาเก็บ
ตอนบ่ายนี่ได้เฮ็ดรวมเนาะ ละโงกรวมเห็ดผึ้งเนาะ
ตะกร้านี่หลายแต่เฮ็ดละโงกเลยจ้ะข้างล่างเนาะ
ครับ อืม ครับ
ตอนฝนตกเขาก็ไล่เก็บนำ
นี่
ได้เก็บได้ทายแน่บ่ได้ทายแน่
อืม
ข้างล่างนี่มีแต่ละโงกข้างนั้นนะจ๊ะ คือกันอันนี้คือกัน
เห็ดผึ้งเนาะ
เห็ดผึ่งไข่จ้ะนี่ ผึ่งไข่ผึ่งไข่มันห้อง เห็ดผึ่งไฟผึ่งไข่อีกจ้ะเนาะ จ้ะเขาก็จะเมื่อบ่ายกันก่อนเด้อจ้ะค่ำละ สี่โมงแรงละจ้ะ
ครับ เอาทุกคนก็จะปิกบ้านไปจองกันเนอะพี่น้องเนอะ คำแรงแล้วเนาะเอาไว้ปะกันใหม่คลิปวันต่อๆไปนะครับ
เจ้า
ติดตามกันนะครับ ทางเพจทาง YouTube เนอะ ฝากกดไลค์กดแชร์ตัวเองนะครับคนมักเลาะป่าบ่าวเหนือพาลุยนะครับ บ่าวชัยสาวแนทเนอร์ สำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะ
ไป พลิกบ้านพลิกจองกันครับ
มันตั้งที่เลยค่ะ